ตัวอาจารย์เองก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในผลผลิต ของสพฐ เพราะว่าจบจากโรงเรียนในสังกัดสพฐเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วตั้งแต่ก่อนจะเป็นสพฐพวกเราหลายคนในที่นี้ก็ผลผลิตของสพฐเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาคนมาบอกว่าการศึกษาไทย ไม่ได้เรื่อง ใช้ไม่ได้ต้อง ปฏิรูปต้องแก้ไขคือมันก็ยังพัฒนาได้อีกแต่ถามว่าเป็นอย่างที่เขาพูดไหมตัวเองไม่เคยเชื่อ ว่าเป็นอย่างนั้นเพราะเราก็พิสูจน์ด้วยตัวเองมาว่าเราเรียนจบ โรงเรียนในสังกัดสพฐ เราสอบเข้ามหาวิทยาลัยในประเทศไทยได้แล้วเราก็สอบชิงทุนไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ เราสอบได้คะแนนสูงกว่า นักเรียนจากต่างชาติซะอีก เราเข้ามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกได้ เพราะงั้นจันยังเชื่ออยู่เสมอว่าการศึกษาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแต่ถามว่ายังมีจุดที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีกไหมมีซึ่งพวกเราทุกคนในที่นี้ก็มีอยู่ในใจ แล้วก็อยากจะทำให้การศึกษาไทยดีขึ้น แต่ทุกคนก็ทราบว่าอุปสรรคก็มี ข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นทางกฎหมายทางทรัพยากรก็มีที่เราจะต้องก้าวข้าม อุปสรรคเหล่านั้นให้ได้แล้วเราจะก้าวข้ามได้เนี่ยก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยแหละค่ะส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ย ไปอยู่ที่ไหน ก็ไม่อยากจะให้มีการบริหารงานแบบที่เป็นนายและลูกน้องเราอยากจะให้เราเป็นครอบครัวเดียวกันตอนอยู่ที่กระทรวงเกษตร เราก็ถือว่าเป็นครอบครัวเกษตรผู้บริหารทุกคนอาจารย์ก็ถ้าอายุเยอะกว่าก็จะเรียกเขาว่าพี่ นะคะ ที่นี่ก็เช่นเดียวกันที่กระทรวงศึกษาก็ขออนุญาตเรียกพี่ธนุ พี่สุเทพพี่เทวัน น้องหญิงนะคะถึงท่านจะเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ตาม ขอเริ่มต้นด้วยการที่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วมีอะไรเราก็ปรึกษาหารือกันเข้าอกเข้าใจกันจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาก็ต้องขอชื่นชมทางผู้บริหารกระทรวงศึกษารวมไปถึงท่านรัฐมนตรีในอดีตที่ผ่านมาทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยเพราะท่านก็ถือว่ามีคุณูปการในการที่ช่วยกันพัฒนาการศึกษาไทยจนมาถึงปัจจุบันฉะนั้น ไม่ว่าอะไรก็ดีที่ท่านก่อนๆได้มอบนโยบายไว้แล้วได้ทำสิ่งที่ดีให้กับกระทรวงศึกษาเราก็จะดำเนินนโยบายเหล่านั้นต่อเพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากจะทำเพิ่มเติมมีอะไรบ้างก็อยากจะเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นสำหรับสพฐนะคะพี่ธนุ ก็คงจะเป็นเรื่องภาระงานของครูอาจารย์ก็หวังว่าเราจะได้ทำให้มันเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เราก็ได้มีโอกาสคุยกัน ในปฏิบัติให้มากยิ่งขึ้นนะคะว่าเราจะลดภาระงานธุรการ งานการเงินงานพัสดุอย่างไรให้กับครู ทั่วประเทศไทย กว่า ห้าแสน คน เพื่อที่จะให้ครูเหล่านั้นได้มีเวลามาพัฒนางานของตนเอง แล้วก็ไปโฟกัสที่งานสอนในการพัฒนาลูกศิษย์ของครูทั้งหลายได้มากยิ่งขึ้น เพราะงั้นนั่นจะเป็นภารกิจแรกที่เราจะทำงานร่วมกัน อันที่สองที่ อยากจะดูแลเพิ่มเติมก็คือเรื่องของสวัสดิการของครู ที่ ก็ยังมีไม่เพียงพอ นะคะ ซึ่งตรงนี้คงไม่ใช่แค่สพฐอย่างเดียว คงต้องฝากทางสกสคด้วยได้เข้ามาร่วมกันนะคะ พี่พีรพันธ์ เราก็คงจะได้ทำงานร่วมกันตรงนี้เพื่อให้ครูได้มีสวัสดิการที่เหมาะสม เขาจะได้ไม่ต้องมีห่วงหน้าพะวงหลังในการที่จะทำภารกิจหลักของตนเอง นอกจากนั้นก็ยังมีภารกิจเรื่องของวิทยาฐานะ ที่เดี๋ยวก็คงจะได้หารือกับทางท่านเลขาธนู ต่อไปเพิ่มเติมนะคะ สัปดาห์ที่แล้วยังไม่ได้มีโอกาสคุยกัน เดี๋ยวคงจะได้คุยกันเพิ่มเติม นอกจากนั้นเนี่ยก็อยากจะ ฝากให้กำลังใจพี่น้องครูใน ระบบซูมทั้งหลายนะคะว่า ในเรื่องของนโยบายอื่นๆของกระทรวงศึกษาเองอาจารย์ก็ได้คุยกับท่านปลัดคุยกับท่านธนุว่า เราไม่อยากจะ ทำอะไรที่ออกจากส่วนกลางเพียงอย่างเดียว โดยที่ท่านไม่ได้มีส่วนร่วม เรามีครูที่จะต้องปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาเนี่ยร่วม ห้าแสน คน ก็อยากจะให้เกิดการมีส่วนร่วมของทุกๆคน ซึ่งตรงนี้เองต้องฝากทางพี่ธนุและท่านปลัดนะคะทำงานร่วมกันโดยการที่จะให้ครูทุกๆคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย และรับฟังจากทุกพื้นที่ นอกจากนั้นก็อยากจะให้รับฟังจากผู้แทนองค์กรต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการการศึกษา พี่น้องสสในสภาที่มีข้อเสนอแนะในการพัฒนาภาคการศึกษาของไทยมากมาย แล้วเราค่อยมาตกผลึกกันว่าเราจะทำอะไรบ้างในระยะเร่งด่วนนี้ แล้วก็ในระยะกลางระยะยาว เนื่องจากการเมือง ทุกท่านก็ทราบ เรามาจากฝ่ายการเมืองเรามาเราก็ไป แต่ว่าพวกท่านเป็นฝ่ายประจำที่ต้องอยู่กับภาคการศึกษาไทยไปอีกนาน สุดท้ายที่อาจารย์ได้รับ ข้อเสนอให้ฝาก มาดูแลภาคการศึกษา เพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้น ซึ่งตัวอาจารย์เองก็ทราบว่ามีการปรับปรุงแก้ไขไปในระดับหนึ่งแล้วก็คือเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ ของการศึกษาขั้นพื้นฐานไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีการออกประกาศของกระทรวงศึกษาไปแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนก็อยากจะขอ ฝากไว้ยังท่านเลขาธนุ ว่าเราจะเพิ่มเติมเป็นวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้ชัดเจนให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นได้อย่างไรเพราะว่าอันนี้ถือเป็นความสำคัญนะคะในการที่เราจะต้องรู้ที่มาที่ไปของประเทศที่มาที่ไปของระบอบการปกครองของเราและรู้หน้าที่ว่าภายใต้ระบอบการปกครองของประเทศไทยที่เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นทุกคนมีหน้าที่สำคัญอะไรอย่างไรบ้าง จะได้สามารถไปทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อส่งเสริมให้ประเทศไทยมีการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอฝากพี่ธนุตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ที่เหลือก็เดี๋ยวเราคงจะได้ทำงานร่วมกันต่อไปแล้ววันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับทางสพฐ ที่ ถ้าแต่เป็นทางการก็ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีแต่ถ้าไม่เป็นทางการก็น่าจะเกินร้อยปีมาละที่เราดูแลการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประเทศไทยขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการทุกท่านทั้งที่ส่วนกลางข้าราชการครูแล้วก็ข้าราชการในทุกระดับในทุกพื้นที่ด้วยนะคะสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของหลักสูตรแกนกลางที่ทางสพฐดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอาจารย์ก็อยากจะให้พิจารณาเพิ่มเติมในรอบถัดไปถ้าเป็นไปได้ช่วยดูบริบทของพื้นที่นะคะว่าความต้องการของความรู้พื้นฐานในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดอาจจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมก็อาจจะต้องมีความรู้ด้านการเกษตร ความรู้เกี่ยวกับคุณภาพของดินการพัฒนาดินซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านได้ทรงทำเรื่องดินเอาไว้อย่างมากมายถ้าเราจะบูรณาการงานกับกระทรวงเกษตรก็ได้นะคะเขาก็มีหมอดินอาสาอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าคนทั่วประเทศที่พร้อมจะมาเป็นครูอาสาให้กับโรงเรียนทั่วประเทศไทยเพื่อเด็กๆเนี่ยได้เข้าใจเรื่องของคุณภาพดินและการพัฒนาคุณภาพดินเพื่อให้การเกษตร สามารถที่จะทำให้มีคุณภาพมีผลผลิตที่ดียิ่งขึ้นได้ ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ทำงานในด้านการศึกษามาอย่างหนักและขอให้ท่านทำงานอย่างเต็มกำลังใจต่อไป วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีได้เวลาสมควรขออนุญาตเปิดงานวันสถาปนาครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของสพฐ ขอบพระคุณค่ะ